ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมาทำ YouTube บอนสีพี่จินนะคะ เช้าวันนี้เท่าไหร่พี่จิน29 28 29 29นะคะ29 สิงหาคมค่ะ FC ค่ะ ค่ะทำไมต้องมาทำ28เหรออ้าวป้าแมวขอโทษหลงวันแล้ว วันที่28 สิงหาคมนะคะ FC ทำไมต้องมาทำให้พี่จินวันนี้อีกวันหนึ่ง ชุด500นะหมดเลยนะคะ FC หมดเลยขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่จินเลยบอกป้าแมววันนี้มาจัดชุดเล็กให้ด้วย เพราะว่าแม่ๆเขาอยากได้ซื้อชุดเล็กบ้างนะคะอ่ะป้าแมวก็มาทำให้พี่จินอีกรอบหนึ่งนะคะ FC วันนี้พี่จินจัดชุดละ250 บาทส่งให้ฟรีมีทั้งโอนและปลายทางนะคะ FC ค่ะป้าแมวแจ้งนิดนึงนะคะใบช้ำฉาของป้าแมวที่ FC สั่งป้าแมวมาตอนนี้ป้าแมวก็ตากแดดแล้วแต่มันยังไม่แห้งนะคะ แต่ป้าแมวจะเริ่มทยอยส่งให้ เป็นพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไม่แห้งแน่นอนค่ะที่ FC สั่งป้าแมวหรือโอนตังมาให้ป้าแมวนะคะค่ะป้าแมวขอแจ้งผ่านทาง YouTube ของป้าแมวไปถึง FC ทุกท่าน ทั้งประเทศไทยของป้าแมวเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ ฝนมันครึ้มๆมาค่ะ แต่ป้าแมวก็อยากให้แห้งอีกสักแดดหนึ่งนะคะ FC เนาะเมื่อวานนี้ก็ไปเก็บกับป้าเขียวมา ใบช้ำฉาที่ป้าแมวไปเก็บมาดีมากนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะทำข้อมูลกับเกี่ยวกับใบช้ำฉาแล้วก็ดินให้ดูนะคะ FC ว่าเป็นอย่างไงเนาะป้าแมวก็ไปขูด มูลไส้เดือนมาเมื่อวานมาผสมไปด้วยนะคะ ดีมากนะคะ ทุกครั้งที่ป้าแมว ไปเก็บใบช้ำฉาในป่ากับป้าเขียวน่ะ จะมีมูลไส้เดือนปะปนไปด้วยนะคะ จะทำให้บอนสีของเราน่ะ สวยแต่ก็เร็วได้ทั้งมูลไส้เดือนแล้วก็ได้ ใบช้ำฉาที่ดีไปด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นดินนะคือขูดเอามูลไส้เดือนปนไปกับใบช้ำฉาค่ะนี่นะคะ FC ค่ะเดี๋ยวมาดูบอนสีของพี่จินก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะชุดละ250 บาทป้าแมวต้องมาทำ YouTube ในบ้านพี่จินเลยนะคะ FC เพราะฝนมันมาแล้วเนาะเดี๋ยวมันก็ โดนฝนอีกป้าแมวโดนฝนอีกแล้วก็ไม่สบายอีกนะคะ FC ค่ะขอฝากเบอร์พี่จินก่อนจ้ะนี่นะคะ เบอร์พี่จินโทร add ไลน์หาพี่จินได้นะคะ ถ้าโทรหาพี่จินไม่ติดต่อไม่ได้ก็โทรหาป้าแมวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวก็ โทรหาพี่จินให้นะคะ FC นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันชุดที่1เลยนะคะฝนมันขึ้นมาค่ะเขาว่าวันนี้28 29ฝนทางบ้านป้าแมวก็จะมาอีกแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มชุดที่1ก่อนเลยนะคะ FC ว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่นะชุดที่1นะคะ นี่ค่ะมณีล้อมเพชรด่างแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะด่างไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะมณีล้อมเพชร1ต้นนะคะค่ะต้นนี้ค่ะ เป็นสีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์เวลากัดสีเขาจะสวยมากนะคะนี่นะ FC ไปถึงไปเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ สีมหาโพธิ์เนาะใบอย่างนี้มันไม่สวยก็เด็ดทิ้งไปไม่เป็นไรเพราะหลอดใหม่เขาออกมาสวยแล้วนะคะ นี่สีมหาโพธิ์นะคะเอาไปตั้งเป็นกระถาง6นิ้วได้เลยนะ สีมหาโพธิ์ค่ะ ด้านนี้ได้บัวกันหาไปอีก1กระถางนะอยู่ในไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะไซส์6นิ้วค่ะกระถางนะคะไซส์6นิ้วเนาะ ค่ะบัวกันหา1กระถางนะคะ อยู่ในชุดที่1ค่ะ250 บาทส่งฟรีค่ะ ได้ลูกไม้ทรงใบกลมแบบนี้ไปอีก1กระถางนะคะ นี่เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ลูกไม้นะนี่นะคะ อยู่ในชุดที่1นะคะ อยู่ในชุดที่1ค่ะสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ชุดที่1จ้ะ ได้ไปทั้งหมด4กระถาง ชุดนี้ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยพี่จินซื้อบอนสีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่นะจ๊ะค่ะ แล้วมาชุดที่2เลยค่ะโอ้โหชุดที่2วันนี้พี่จินจัดให้แบบสวยๆจัดขอบคุณ FC ที่ช่วยซื้อเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็แม่ๆบอกว่า พี่จินป้าจินเนาะก็ตึงน้องจินเขาก็อายุน้อยนะบางทีเขาก็เรียกตัวเขาเป็นป้าเขาจะเรียกเหมือนแบบป้าแมวนะคะ FC เนาะอย่างพี่จินเนี่ยเขายังอายุน้อยนะคะจริงก็เรียกป้าแทนป้าตัวเองก็คือ เขาติดป้าแมวค่ะติดป้าแมวนะคะที่จินก็อายุประมาณ30หรือ40ประมาณนี้40ใช่ไหม48นะนี่นะคะพี่จินเขาก็จะติดป้าแมวเรียกตัวเองว่าป้าป้าไปเลยนะคะป้าแมวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยแม่แม่ไว้ตอนนี้ด้วยพี่จินว่าอุ๊ยพี่แมวหนูลืมพูดไปแล้วว่าหนูเป็นป้า <laughs> เอาไม่เป็นไรก็ถือว่าตัวเองแก่กว่าแม่กันแล้วกัน <laughs> แก่กว่าแม่แม่แม่ <laughs> ค่ะป้าแมวก็ขอโทษด้วยนะคะค่ะเอามาเริ่มชุดที่2ค่ะชุดที่2นะจ๊ะชุดที่2มีชายชนนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะหลอดใหม่มากระแดงแจ๋เลยนะคะสวยมากแล้วก็มีรักเอยรักเอยด่างแบบนี้เลยนะคะรักเอยด่างไปอีกหนึ่งต้นนี่เลยจ้าต้นนี้เลยต้นนี้เลย ต้นนี้ชื่ออะไรพี่จินสีปาดเนาะ
สีปากจ้ะ
สีปาดนะคะเป็นฟอร์มกอในกระถางนี้ได้ไป3ต้นเลยนะคะนี่นะคะสีปาดเนี่ยเวลาเขาก็จะกัดสีสวยแล้วใบยาวนะคะนี่นะสีปาดเป็นฟอร์มกอนะคะแล้วก็ได้ลูกไม้ทรงที่สวยไปอีกหนึ่งฟอร์มกอนะจ๊ะอยู่ในชุดที่2นะคะ250 บาทส่งให้ฟรีจ้ะ ค่ะมาชุดที่3เลยนะคะฝนมันมามืดเนาะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นต้นไม้กันนะคะค่ะชุดที่3นะคะนี่นะคะมีนางรากสดเทวีป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะแล้วก็ได้พรหมพิมานนี่นะคะพรหมพิมานป้ายสวยๆไปอีก2ต้นนะคะอันนี้เป็นลูกไก่ของ ลูกไก่มงคลนะคะนี่นะเป็นลูกไม้ไก่นะคะเป็นลูกไม้ไก่มงคลได้ไป1กระถางนะคะนี่นะคะลูกนี้ลูกไม้ทรงใบแปลกนะคะใบยาวๆเวลาโตขึ้นเขาจะสวยนะคะ FC แบบนี้นะค่ะอยู่ในชุดที่3นะคะชุดที่3ได้ไป4กระถางนะคะโอ้โหสวยมากนะคะนางรากสดก็ไซส์แม่พันธุ์แล้วพรหมพิมานนี่ก็ป้ายทุกใบเลยนะคะไปเปลี่ยนกระถางได้หมดเลยนะคะเนี่ยนะอยู่ในชุดที่3จ้ะ250 บาทค่ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่4โอ้โหชุดที่4นี่จะยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะทุกชุดสวยหมดเลยค่ะสวยทุกชุดเลยนะคะ FC ซื้อสัก2ชุดก็ได้นะคะต่อคนเนาะนี่นะคะเพราะวันนี้พี่จินจัดส่งฟรีนะคะชุดที่4มีนางรากสดเทวีสวยๆเลยค่ะนี่เลยแล้วพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6นิ้วเลยนะจ๊ะพรหมพิมานค่ะ ด้านนี้เป็นบัวกันหาค่ะบัวกันหาเป็นฟอร์มกอนะคะบัวกันหาเนี่ย เขาจะ ด่างนะคะตอนที่ไม่ด่างก็สวยแต่ว่า FC เลี้ยงไปนานๆนะคะเขาจะด่างเพราะไม้เขาสร้างหัวแล้วนะอันนี้อยู่ในไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ มาด้านนี้ค่ะเป็นลูกไม้ฟอร์มกอนะคะออกใบชมพู ชมพูจะออกเหลืองนะคะนี่นะนี่นะคะต้นนี้จะสวยมากเลยค่ะลูกไม้นะคะอยู่ในชุดที่4ค่ะโอ้โหวันนี้พี่จินจัดให้แม่ๆนี่นะคะอยู่ในชุดที่4นะจ๊ะ เนาะชุดที่4จ้ะ แม่ๆดูแล้วดูก็วิดีโอป้าแมวดูอีกใหม่อีกสัก2รอบก็ได้นะคะได้จำชุดได้เนาะเพราะว่าของป้าแมวก็เนี่ยมีประมาณนี้บางทีก็ไม่ได้เห็นชุดนะจ๊ะนี่นะคะชุดที่4จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่5โอ้โห ชุดที่5ได้ไป3ไม้ป้ายเลยค่ะนี่นะคะ มีพรหมพิมาน1ต้นจ้ะชายชนแดงสวยๆอย่างนี้อีก1ต้นนะจ๊ะนี่นะชายชนแดงสวยๆอย่างนี้อีก1ต้นจ้ะค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะนี่นะเป็นมีไอ้ต้นนี้จะเหมือนคล้าย ปีมะโรงนะคะต้นนี้นะเหมือนปีมะโรงนะคะคล้ายนะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ป้าแมวบอกก่อนนะคะนี่นะเป็นลูกไม้ทรงพุ่มจ้ะแล้วก็ได้รักเอยด่างไปอีก1ต้นนะคะอยู่ในชุดที่5จ้ะนี่นะคะชุดที่5นะ ชุดที่5มีชายชนมีพรหมพิมานมีรักเอยแล้วก็มีลูกไม้ไปอีก1ต้นจ้ะ1ฟอร์มกอนะคะลูกไม้จ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่6ค่ะชุดที่6ก็ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะได้ชายชนนี่นะคะชายชนสวยๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ชุดที่6จ้ะชายชนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชุดที่6จ้ะมีชายชน1ต้นเนาะ แดงป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะมณีล้อมเพชรนะคะมีมณีล้อมเพชร FC ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างนะคะมีเขามีเชื้อด่างมาแบบนี้นะคะเลี้ยงนานๆเกิดสร้างหัวแล้วเขาก็จะด่างขึ้นมานะคะเพราะมี FC หลายท่านแล้วนะป้าแมวซื้อมาแบบไม่ด่างมันกลับมาด่างใช่ค่ะเพราะว่าเขามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ด่างอยู่นะจ๊ะหลอดใหม่เรามาลุ้นหลอดใหม่กันนะนี่นะคะ FC นี่นะคะมณีล้อมเพชร1ต้นค่ะแล้วได้พิกุลทองนะคะพิกุลทองเนี่ยจะสวยมากนะคะพิกุลทองเป็นบอนกาบนะเขาโตมาเขาจะกัดสีสวยมากนะคะพิกุลทองเป็นฟอร์มกออยู่ในกระถาง6นิ้วจ้ะ ค่ะอีกต้นหนึ่งพลาดไม่ได้เลยเนี่ย ลูกไม้ต้นนี้จะสวยมากนะคะ FC เนี่ยที่ป้าแมวเลี้ยงไว้อะสวยจริงๆค่ะนี่นะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะจ๊ะลูกไม้ค่ะนี่นะคะอยู่ในชุดที่6จ้ะ นะคะชุดที่6นะคะ250 บาทค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่7จ้านี่นะคะชุดที่7นะคะนี่นะคะชุดที่7แล้วแมวอ่านชื่อเลยนะจ๊ะ มณีล้อมเพชรนะคะ FC มณีล้อมเพชรนี่นะคะด่างมาแบบนี้หลอดนี้นะก็ต้องมาด่างนะคะนี่นะหลอดนี้ต้องมาด่างนะคะนี่นะ ยังไม่ได้ขี้ใบนะคะมณีล้อมเพชรนะคะได้ไป1กระถางนะคะอยู่ในชุดที่7จ้ะแล้วมีนางรากสดเทวีดูสิสวยหมดเลยนะคะหลอดใหม่มาก็ยังป้ายครึ่งแบบนี้นะคะนางรากสดเทวีแล้วมีเวทมรกตอีก1ต้นจ้ะเวทมรกตเนี่ยเขาจะเป็นบอนที่ด่างแล้วก็สวยนะจ๊ะแล้วก็มีลูกไม้ทรงพุ่มอีกเป็น1ต้นนะคะนี่โอ้โหได้มณีล้อมเพชรกับนางรากสดนี่ก็คุ้มเลยนะคะเนี่ยนะ คุ้มแล้วค่ะอยู่ในชุดที่7นะคะ FC อยู่ในชุดที่7จ้ะนี่นะคะ ชุดที่7จ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่8ค่ะโอ้โหชุดที่8อะไรจะสวยขนาดนี้เนี่ย นะคะชุดที่8ค่ะชุดที่8นะคะป้าแมวอ่านก่อนเนาะนี่นะคะมีพรหมพิมานป้ายสวยๆอย่างนี้1ต้นนะคะแล้วมีสีมหาโพธิ์เนี่ยนะคะป้ายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะสีมหาโพธิ์เนี่ยกัด สีสวยมากค่ะสีมหาโพธิ์ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ Black Pearl นะคะ FC เนี่ยนะคะลูกไม้ Black Pearl นะคะหน้าเขาจะย่นๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะอยู่ในฟอร์มนี้ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6นิ้วเลยนะคะสวยมากค่ะแล้วต้นนี้ค่ะเป็น ชื่ออะไรนะพี่จิน ต้นเนี้ย
แดงสลายสยาม
แดงสยามนะคะ FC แดงสยามได้ไปในกระถางนี้2ต้นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะแดงสยามนะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะแดงสยามเป็นบอนโบราณค่ะ FC นะคะไม่ค่อยมีนะคะแดงสยามนะคะนี่นะอยู่ในชุดที่8จ้ะ นี่นะ ชุดที่9ค่ะชุดที่9อยู่ไหนชุดที่9นะคะ FC
ใส่แล้วจ้ะ
ชุดที่9นะคะชุดที่9นะ ชุดที่9ก็ยังมีแดงสยามอีก1ต้นนะคะโอ้โหสวยมากนะคะเป็นฟอร์มกออยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะแดงสยามนะนี่นะคะแดงสยามนะคะสวยๆเลยค่ะ แดงสยามนะคะหนึ่งต้นแล้วก็ได้สีปาดเป็นฟอร์มกอพี่จินเขามีแค่อย่างละชุดนะคะไม่มีซ้ำแล้วนะไม่มีซ้ำนะคะได้สีปาดกระถางนี้เป็น4ต้นเลยค่ะนี่นะคะสีปาดนะคะ4ต้นเลยนะคะสวยมากค่ะสีปาด4ต้นนะแล้วก็ลูกไม้ชมพูอีก1ต้นนะคะนี่นะหน้านี้จะสวยมากค่ะแล้วก็ได้ชายชนไปอีก1ต้นค่ะแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะอยู่ในชุดที่9ค่ะชายชนนะคะแดงสวยๆเลยจ้ะ ใบนี้ไม่สวยก็เด็ดทิ้งไปนี่นะคะหลอดใหม่มาแดงสวยมากนะคะชายชนเนาะนี่นะ นี่นะคะอยู่ในชุดที่9จ้ะ จ้ามาชุดที่10แล้วค่ะชุดที่10โอ้โหสวยมากมีนางรากสดเทวีนะคะนางรากสดเทวีในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะนางรากสดเทวีในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ แล้วได้พรหมพิมานไปอีก1ต้นจ้ะ แล้วนี่เลย FC นี่เลยพลาดไม่ได้เลยแต่ละแม่กุสุมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ แล้วก็ต้นนี้ เป็นลูกไม้ใบทรงกลมแบบนี้นะคะนี่นะ นี่ค่ะลูกไม้ทรงกลมแบบนี้นะคะอยู่ในชุดที่10นะ อยู่ในชุดที่10นะคะได้นางรักสดเทวีไป2ต้นนะคะชุดที่10จ้ะ เห็นชัดไหมเอ่ยนี่นะคะชุดที่10นะ250 บาทส่งให้ฟรีนะคะชุดที่10ทุกชุดนะคะ250 บาทหมดจ้ะทุกชุดจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่11ค่ะ ชุดที่11นะจ๊ะชุดที่11ค่ะ ป้าแมวเริ่มที่ลูกไม้ก่อนเลยลูกไม้ นี่นะคะ ลูกไม้ฉัตรชมพูนะคะ FC ลูกไม้ฉัตรชมพูค่ะสวยมากเป็นฟอร์มกอเลยนะคะนี่นะลูกไม้ฉัตรชมพูแล้วก็มีชายชนค่ะชายชนป้ายข้างแดงแบบนี้เลยนะคะ1ต้นนะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6นิ้วเลยนะคะ ค่ะมีนางรากสดเทวีอีก1กระถางค่ะนี่นะคะนางรากสดเทวี นี่ ต้นนี้ โอ้ได้ไป2ต้นเลย ได้สาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรีไป1ต้น ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเนาะมันเหมือน อะไร ลืมชื่อไปแล้วนะคะเอาต้นนี้นะคะ ได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ ทั้งหมด4ต้นนะคะ FC โอ้โหคุ้มนะคะ คุ้มทุกชุดค่ะ วันนี้พี่จินจัดให้นะคะ คุ้มทุกชุดเลยนี่นะคะ ชุดที่11ค่ะ ค่ะ ต่อมาชุดที่12นะคะ ชุดที่12ค่ะ ชุดที่12เนาะนะคะ ชุดที่12นะจ๊ะ ชุดที่12ก็แมวอ่านก่อนนะคะ มีพรหมพิมาน นี่นะคะพรหมพิมานสวยๆแบบนี้นะคะ มีลูกไม้นะคะลูกไม้อันนี้สวยมากค่ะ ลูกไม้หน้านี้นะคะ สวยเป็นฟอร์มกอนะคะ ไม่ใช่ได้ต้นเดียวนะ ลูกไม้เป็นฟอร์มกอแล้วด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นี่เป็นพุ่มแบบนี้เลยค่ะ FC เป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ อะไรเนี่ยป้าแมวอ่านชื่อสิ พญาพันวัง อยู่ในกระถาง6นิ้วแล้วนะคะ นี่นะพญาพันวังได้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ไปเลยนะคะ ได้ไป4 ถึง 5ต้นนะคะ กระถางนี้นะ ได้เป็น4 ถึง 5ต้นนะจ๊ะนี่นะพญาพันวังค่ะ แล้วมันโอ้โหต้นนี้สวยมากบัวกันหานะคะ FC เนี่ยนะคะ บัวกันหาจ้ะบัวกันหาเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ อยู่ในกระถาง6นิ้วจ้ะอยู่ในชุดที่12นะคะ ชุดที่12ค่ะ ค่ะ ต่อมาชุดที่13จ้ะชุดที่13นะคะ ชุดที่13มีกุมภกันนะคะไซส์แม่พันธุ์นะนี่นะคะ ได้ไป3ต้นนะคะ กุมภกันนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วค่ะ ได้ไป3ต้นจ้ะค่ะแล้วมานี่ลูกไม้นะคะ ลูกไม้นี่ทรงใบแหลมนะคะทรงใบแหลม สวยๆเลยนะคะ ได้ไปอีก1ต้นนะคะ ก็มีนางรากสดเทวี นางรากสดเทวีอีก1ต้นจ้ะนี่ลูกไม้ชมพูนะคะ ได้ไปอีก1ฟอร์มกอนะคะนะคะสวยๆเลยชุดที่13นะจ๊ะ ชุดสุดท้ายจ้ะชุดสุดท้ายชุดที่14ค่ะ ชุดที่14นะคะ ชุดที่14มีปลายน้ำนะคะ ปลายน้ำ1ต้นนะคะ ปลายน้ำเวทมรกตนะคะ รักเอ้ย1ต้น ชายชนอีก1ต้นจ้ะอยู่ชุดที่14ค่ะ นี่นะคะ วันนี้โอ้โหพี่จินจัดสวยมากนะคะ มีทั้งหมด14ชุดค่ะ FC ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ไปกระบอนสีสวยๆของพี่จินวันนี้จัดชุดละ250นะคะ ขอฝากเบอร์พี่จินอีกรอบหนึ่งนะคะ FC เดี๋ยวป้าแมวก็จะทิ้งเบอร์ทิ้งคลิป ทิ้งเบอร์ป้าแมวไว้ท้ายคลิปนะคะ โทรหาพี่จินไม่ติดต่อไม่ได้ก็โทรหาป้าแมวได้นะคะป้าแมวขอเป็นกำลังใจให้พี่จินนะคะ สู้ๆนะคะ FC สู้ๆค่ะ FC ทุกท่านที่ท้อแท้ ก็อย่าไปท้อแท้นะคะ โทรมาหาป้าแมวได้นะคะป้าแมวก็มีช่องทางการค้าขายเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละค่ะนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ ค่ะ หรือว่าจะเป็นการยิงแอด ในทางช่อง Facebook นะคะป้าแมวก็จะแนะนำให้นะคะ ว่าทำทางไหนเนาะป้าแมวก็ตอนนี้ป้าแมวก็เริ่มทำนะคะFacebook ของป้าแมวชื่อป้าแมวบอนสีนะคะ FC เข้าไปกดดูนะคะ เป็นชื่อป้าแมวบอนสีนะคะ กด Facebook กำลังทำใหม่ค่ะ Facebook ป้าแมวชื่อป้าแมวบอนสีนะคะป้าแมวก็จะมีการลง YouTube ใน Facebook นั้นนะคะ แต่ก็จะลองยิง ad ดูนะคะ FC เขาว่ายิง ad แล้วมันเพิ่มทำให้การค้าขายของเราดีขึ้นค่ะ FC ท่านใดสนใจก็โทรมาหาป้าแมวได้นะคะป้าแมวยินดีให้คำแนะนำทุกท่านค่ะค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่จินจ้ะสวัสดีค่ะ